สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะ หวานมาแล้วค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็ยังเกาะติดอยู่กับดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ในละครนั้นก็ดูจะช้าเนาะพวกเราก็รอกันไปค่ะ กว่าจะได้ดูก็วันอังคารนะคะ เราก็มาหาความบันเทิงกันก่อนนะคะ กับนิยายต้นฉบับละกันซึ่งโครงเรื่องหลักมันก็น่าจะมีเหตุการณ์หลักๆนะคะ มาปรากฏอยู่ในละครนี่แหละ เพียงแต่ว่าลำดับของเวลานะคะ มันจะก่อนจะหลังหรือจะหยิบอะไรมาก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาสร้างอะไรมาเราก็ดูได้ทั้งนั้นนะคะ ใน episode นี้หวานขอพูดถึงหวังเหมยหลินซะหน่อยนะคะ ซึ่งในเรื่องเราจะไม่ค่อยได้ยินว่ามีใครเรียกว่าหวังเหมยหลินเต็มๆนะคะ จะเรียกแค่ว่าแม่นางหวังนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แม่นางหวังนะคะ ตัวนี้ถือได้ว่าในช่วงที่เป็นเด็กนี้นะคะ ตัวที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ยังน่ารำคาญมากๆในเรื่องนะคะ เพราะว่านางเนี่ยได้รับการตามอกตามใจแล้วก็การเลี้ยงดูมาจากตระกูลหวังแบบว่าไม่มีการบีบบังคับเลยนิสัยก็เลยจะเสียอย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นศัตรูตัวสำคัญเลยค่ะของนางเอก แต่ว่าเป็นในแนวที่ไม่ใช่จะมาฆ่าฟันนางเอกนะคะ เป็นในแนวที่สร้างความรำคาญเอาง่ายๆ ปากดีอะค่ะ ชอบพูดกันแนะกันแหนนะคะ แล้วก็มักจะพูดในสิ่งตรงข้ามกับนางเอกเราอยู่เสมอ คือไม่เคยเห็นด้วยกับนางเอกเลยกับสิ่งที่นางเอกทำ และถ้าเกิดว่ามีโอกาสเหยียบได้เหยียบนะคะ คืออะไรที่เยาะเย้ย แล้วก็อะไรที่เห็นว่านางเอกเราทำผิดพลาดนิดหน่อยเนี่ยมาแล้วค่ะ ปากยื่นมาก่อนเลยนะคะ ก็จะมีการกดเอาไว้กดเอาไว้นั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ เรื่องราวของนิสัยแบบนี้เราก็จะเจอได้กับพวกแบบนี้แหละค่ะ ก็คือเด็กสาวที่ได้รับการตามใจจากครอบครัวนะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจของนางไม่ได้เป็นคนชั่วร้ายอะไรนะคะ เดี๋ยวตามหวานมาค่ะ ตัวตนของนางนะคะ ก็คือหวังเหมยหลินเนี่ยจริงๆแล้วฐานะคือเป็นหลานสาวแท้ๆของท่านฮองเฮาเฉียนเลยนะคะ ถ้านางเอกของพวกเราเนี่ยเลินเล่อทำตัวไม่ถูกเนี่ยหวังเหมยหลินนี่ก็จะต้องแบบยืดหยิ่งผยองขึ้นมาเลย แล้วก็แน่นอนว่าตระกูลหวังให้ความสนับสนุนทุกอย่างเลยนะคะ กับการกระทำของหวังเหมยหลินค่ะ โดยเฉพาะท่านแม่ของนางนะคะ ก็คือเหวินชิวจินผู้เป็นน้องสาวของจักรพรรดินีหรือว่าน้องสาวของฮองเฮานั่นเองนะคะ ตัวของท่านแม่ของหวังเหมยหลินเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะในตอนต่อๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้เลย เรื่องราวของตระกูลหวังเนี่ยมันมากๆ แต่ว่ามีความซับซ้อนนะคะ เพราะว่าญาติเยอะค่ะ มันต้องมีการเรียงลำดับมานะคะเอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ ที่หวังเหมยหลินเนี่ยก็คือนางได้รับการเลี้ยงดูมาจากท่านลุงของนางค่ะ หวานขอพาทุกท่านย้อนไปที่อดีตอันไกลโพ้นก่อนนะคะ ไปเริ่มที่รุ่นปู่ รุ่นปู่ของท่านแม่ของหวังเหมยหลินหรือว่าเป็นปู่ของเหวินชิวจินเนี่ยนะคะก็คือตอนนั้นน่ะได้พบกับความยากลำบากมากๆค่ะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากครอบครัวของฮองเฮาฉวนนะคะซึ่งก็ทำให้ปู่ของเหวินชิวจินนะคะแต่งงานกับลูกสาวของเขาค่ะฉวนไทกงพ่อของจักรพรรดินีฉวนอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็ในละครเรื่องนี้ไม่ได้กล่าวถึงนะคะแต่หวานจะเล่าให้ฟังว่าประวัติเป็นมาอย่างไรต่อมานะคะการสิ้นพระชนของเฉวียนไทกงหลังจากนั้นพ่อของเหวินชิวจินก็ได้พาน้องสาวแล้วก็หลานสาวกลับมาบ้านซึ่งก็เป็นมารดาของฮองเฮาเฉวียนหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นไทเฮาได้นะคะทีนี้ฮองเฮาฉวนเนี่ยกับเหวินชิวจินก็เลยได้เติบโตมาด้วยกันก็คือเติบโตมาในจวนในตำหนักหลังเดียวกันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คือฉวนเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้แต่งงานกับฮ่องเต้นั่นเองนะคะซึ่งก็เพราะว่ามาอยู่ในตำหนักหรือว่าอยู่ในจวนของตระกูลหวังนี่เองค่ะ ต่อมาพอมาถึงรุ่นหลานอย่างหวังเหมยหลินนะคะซึ่งทางตระกูลหวังก็มีความหมายมั่นปั้นมือเช่นเดียวกันว่าก็น่าจะได้แต่งงานนะคะอย่างน้อยก็กับตำแหน่งเหมือนรัชทายาทอะไรแบบนี้คือให้ได้แต่งงานกับเชื้อพระวงศ์ซึ่งก่อนที่จะถึงวันนั้นพอดีว่าทางตระกูลหวังโดยการนำแทบจะเรียกว่านำของผู้หญิงที่ชื่อว่าเหวินชิวจินซึ่งเป็นท่านแม่ของหวังเหมยหลินเนี่ยถูกเปิดโปงขึ้นมานะคะคือจะก่อกบฏนั่นเองค่ะนี่อ๋องชลาเท่านะคะก็คือเฉียนอ๋องของตระกูลหวังนี่ก็คือตอนแรกแสดงตัวเป็นมิตรมาโดยตลอดกับทางฮ่องเต้เหวินนี่แหละแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต่อไปก็คือจะก่อกบฏนะคะก็เลยทำให้ทางฮ่องเต้เหวินไม่สามารถที่จะให้บุตรชายให้องค์ชายของตนเองเนี่ยมาแต่งงานกับหวังเหมยหลินได้เลยแต่อย่างไรก็ตามด้วยความมีพระทัยอันเมตตาของฮ่องเต้เหวินเนี่ยท่านก็ใจดีพอที่จะปล่อย ให้รอดชีวิตได้หนึ่งคนนะคะ คนที่รอดชีวิตก็คือหวังเหมยหลินนี่แหละไม่ได้ถูกเนรเทศแล้วก็ไม่ได้ถูกประหารชีวิตนะคะนี่การแต่งงานระหว่างสองตระกูลเนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นมาจากรุ่นของฮองเฮาฉวนเพราะว่าฮองเฮาฉวนกับท่านฮ่องเต้เหวินเนี่ยไม่ได้รักกันนะคะมันก็เลยไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามก็เหมือนกับว่ามีตระกูลหวังซึ่งเป็นตระกูลใหญ่เนี่ยคอยหนุนท่านฮองเฮาเฉวนอยู่ให้มีความมั่นคง ในบัลลังก์มังกรเคียงคู่กับทางฮ่องเต้เหวินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเฉียนอันเท่านะคะทางอ๋องเฉียนอันซึ่งมีตำแหน่งใหญ่โตที่เป็นของเจ้าบ้านของตระกูลหวังนะตอนนี้เขาก็อยากจะให้บัลลังก์มังกรเนี่ยเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไม่อยู่ในของตระกูลหลิวแล้วให้มาอยู่ในมือของตระกูลหวังนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั ไอ้ผู้เฒ่าท่านอ๋องผู้เฒ่าเฉียนอ๋องเนี่ยนะคะก็เลยไม่สนใจแล้วว่าตอนนี้ฮองเฮาเป็นฮองเฮาเฉียนอยู่นะคะเขาก็จะก่อกบฏซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหตุทำให้ท่านฮองเฮาเฉียน ก็คือต้องออกนะคะก็คือรีไทร์ด้วยตัวเองไปขอพระราชทานอนุญาตปลดตัวเองออกมาจากการเป็นฮองเฮานั่นเองค่ะท่านลุงของหวังเหมยหลินนี่ก็เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับกลุ่มกบฏแล้วก็กลุ่มที่ก่ออาชญากรรมนะคะที่ต้องการจะแย่งชิงบัลลังก์พอท่านลุงของหวังเหมยหลินถูกจับแล้วถามว่าคนตระกูลหวังหยุดไหมบอกว่าไม่หยุดนะคะคือตอนนี้มายิ่งหนักกว่าเดิมก็คือท่านแม่ของหวังเหมยหลินเองนั่นแหละก็กลายมาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับทางพวกกบฏนะคะนางทำในนามของสามีของนางค่ะแต่เรื่องก็ถูกเปิดโปงแล้วก็ถูกจับได้โดยหลิงปู้อีอีกเช่นกันนั่นเองนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็ตระกูลหวังก็โชคไม่ดีแล้วค่ะอำนาจวาสนาก็จบสิ้นนะคะหลังจากเหตุการณ์นั้นความผิดทั้งหมดตกอยู่ที่แม่ของหวังเหมยหลินหรือว่าเหวินชิวจิ่นนั่นเองค่ะก็แบกรับมันไว้นะคะความผิดแต่เพียงลำพังซึ่งในระหว่างการไต่สวนนั้นนะคะก็มีคำถามนะคะหวานก็จำไม่ได้ว่าจากฮ่องเต้หรือเปล่าน่าจะเป็นฮ่องเต้ที่ถามว่าเนี่ยเจ้าทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องน่าระอายอย่างนี้ลงไปเจ้าได้คิดถึงลูกเจ้าบ้างไหมก็คือหมายความว่าได้คิดถึงหวังเหมยหลินไหมคิดถึงลูกชายอะไรไหมนะคะลูกชายนางก็เป็นแม่ทัพอยู่ที่ชายแดนเช่นเดียวกันสำหรับเหวินชิวจินค่ะแต่นางนะคะก็ตอบอย่างมั่นคงมั่นใจว่านางไม่สนอะไรเลยนะคะเพราะว่านางต้องการจะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะแล้วการแสดงออกของหวังเหมยหลินนะคะในตระกูลหวังณตอนจบเป็นอย่างไรนะคะนางก็ได้เรียนโดยตรงกับทางฮ่องเต้ว่าตระกูลหวังของเราเนี่ยเป็นตระกูลของท่านอ๋องนะคะอ๋องชลาผู้ดื้อรั้นเฉียนอันก็ต้องขอขอบคุณความเมตตากรุณาและความเอื้ออาทรของฮ่องเต้ที่ยอมทนกับความธรรมดาและไร้ความสามารถของบิดากระหม่อมมาได้หลายปีแล้วก็ทำให้ตระกูลของข้ารุ่งเรืองและมั่งคั่งตระกูลหวังกตัญญูกตเวทีนะคะมารดาของตระกูลได้กระทำการทุจริตเช่นนี้ลงไปพระองค์ได้ทรงทำทุกอย่างในอำนาจของพระองค์ให้มีความเมตตากรุณาและเที่ยงธรรมเป็นธรรมดาที่ตระกูลหวังต้องถูกลงโทษและตระกูลหวังจะไม่มีวันขุ่นเคืองใดๆก็สำหรับ ข้าแล้วฮ่องเต้ก็ไม่เพียงแต่เป็นฮ่องเต้เป็นกษัตริย์ที่ดูแลโลกแต่ยังเป็นผู้เฒ่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีข้าจะสวดอ้อนวอนทั้งวันทั้งคืนขอให้สวรรค์อวยพรให้พระองค์มีอายุยืนยาวแล้วถึงตอนนี้นะคะตระกูลหวังก็ได้รับกรรมในสิ่งที่ทำแล้วนะคะถูกลงโทษอย่างเหมาะสมและไม่มีใครในตระกูลหวังรอดได้แต่ฮ่องเต้ค่ะก็ทรงมีพระเมตตานะคะเห็นถึงความจริงใจของหวังเหมยหลินค่ะก็ฮ่องเต้เหวินก็เลยยกโทษให้นะคะยกเว้นให้กับหวังเหมยหลินเพราะฉะนั้นจุดจบของหวังเหมยหลินนะคะก็เป็นดังนี้ค่ะ ตัวของแม่นะคะเหวินฉิวจินแม่ของหวังเหมยหลินเสียชีวิตในที่สุดด้วยเหล้าพิษนะคะก็ผู้หญิงก็ถูกประหารชีวิตส่วนใหญ่ในสมัยก่อนก็ประทานเหล้าพิษนะคะส่วนทางด้านจักรพรรดิคือฮ่องเต้เหวินเนี่ยก็ผ่อนปรนกับครอบครัวตระกูลหวังแล้วก็พ่อและลูกชายของหวังเหมยหลินนะคะก็ถูกเนรเทศไปยังพื้นที่กันดารนอกด่านนู่นเลยนะคะส่วนหวังเหมยหลินได้รับโอกาสนะคะจากท่านฮ่องเต้ให้ยังอยู่ที่เมืองหลวงได้นะคะเอาล่ะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบุคลิกลักษณะที่เราเห็นในละครตอนนี้ของหวังเหมยหลินนะคะมีความหยิ่งแล้วก็ความไม่เก่งสักอย่างแล้วก็ชอบรังแกนะคะเฉิงเซ้าชางของพวกเราค่ะก็จริงๆแล้วก็ต้องตีความว่าณช่วงเวลานี้หวังเหมยหลินก็ยังคงเป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษาแล้วก็ไม่มีประสบการณ์อะไรมาก่อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ใส่บท ละครให้เหมือนกับในนิยายต้นฉบับในตัวละครของหวังเหมยหลินเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นนางโตขึ้นนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การที่ล่มสลายของตระกูลตัวเองตระกูลหวังเนี่ยเพียงชั่วข้ามคืนก็ทำให้นางเนี่ยเติบโตขึ้นในชั่วข้ามคืนเช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้โตได้เร็วนั่นเองค่ะก็หวังเหมยหลินจริงๆแล้วนะคะเรื่องราวของตัวละครตัวนี้ในนิยายต้นฉบับค่อนข้างบีบหัวใจเหมือนกันนะคะมันเป็นเรื่องราวของคนที่ไม่ได้มีจิตใจเลวร้ายแต่ว่าเป็นคนที่อิจฉาเล็กๆอ่ะอิจฉาแบบวัยรุ่นทั่วไปเหมือนตอนเด็กๆอ่ะนะคะไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ถูกใจนางเอกไปซะทุกเรื่องนะคะก็ตอนจบในนิยายต้นฉบับถือว่าจบค่อนข้างเศร้าค่ะแต่ว่าในละครเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะใส่รายละเอียดตรงนี้ให้น้องนักแสดงเขาเล่นไหมนะคะ <laughs> พวกเราก็ต้องรอชมกันค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะหวานก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียว่าเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลหวังนะคะก็มีความสุขกันมากๆค่ะแล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ